ขอเชิญคิวที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
บอกเลยว่าความร้อนแรงของร้านสุกี้ณตอนนี้ที่ใครๆก็พูดถึงกันคงไม่พ้นสุกี้จินดาเจ้าดังเพราะเขามีทั้งสุกี้และชาบูหม่าล่าสายพานไม่ว่าจะเปิดร้านเปิดสาขาที่ไหนก็จะมีคิวรอยาวเป็นร้อยๆคิวในทุกวัน
ตอนนี้เวลาสามทุ่มสามสิบเก้านาทีนะครับ เรามาหาของกินกัน มากินชาบู ชาบูด้านหลังนะครับชาบูจินดา เป็นชาบูที่ถูกที่สุด ในประเทศไทยแล้วมั้งตอนนี้ ประมาณเริ่มต้นที่ไม้ละห้าบาทเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะกินประมาณสักกี่บาท
ขอเชิญคิวที่หนึ่งร้อยหกสิบหกค่ะ
กี่ไม้ ตอนนี้รอคิวก่อนนะครับ คิวที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ก่อนหน้ามีอยู่ประมาณสิบแปดคิว รอต่อไปหลับรอได้หนึ่งตื่น
แต่บอกเลยว่ารอไปเถอะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปและน้ำจิ้มของเขาคือเด็ดจริงนัวจริง
เหลือคิวเดียวแล้ว ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
รอจะลืม รอจะลืมหิวแล้ว
ขอเชิญคิวที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
ของเราร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่
ขอเชิญคิวที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
เอาไปแล้วครับ เอาละใจเย็น
ได้โต๊ะนั่งแล้วตอนนี้เราก็มาเลือกน้ำซุปกันนะครับผมเลือกเป็นซุปหม่าล่าเผ็ดสุดและน้ำซุปกระดูกหมูขาวๆไว้แก้เผ็ดครับเรื่องสุกี้ราคาเริ่มต้นแค่ไม้ละห้าบาทเองครับแถมเปิดกันยาวๆตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงตีสี่ดังนั้นอย่ารอช้าไปลุยกันเลยครับวันนี้ผมมาลองสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานครับนั่นคือสาขานวลจันทร์เลือกน้ำซุปเสร็จแล้วในระหว่างที่รอหม้อน้ำซุปมาส่งเราเดินไปเอาน้ำจิ้มกันครับ
วันนี้เราจะกินแบบ safe safe เราจะไม่เสี่ยงสูตรอื่นเอาสูตรของทางร้าน
ครับ
safe สุดแล้ว แต่ว่ามันคือไหนวันนี้ใช่ไหม
ใช่
ใส่
ใส่หมาล่าเพิ่ม
ไปใส่หมาล่าเน้นจากหม้อได้ไหม
อะไรนะ
เอาหมาล่าจากหม้อใช่ไหม
ที่สั่งแบบเผ็ดสุดเหรอ เผ็ดไม่พอหรอก
ใช่ใช่เผ็ดสุด ใส่พริกเพิ่มนิดหน่อยแล้วกัน แล้วก็น้ำมันหอยคือไหนนี้ใช่ไหม ปรุงเพิ่มนิดหน่อย อ่ะพอพอผักเขียวนิดหนึ่ง
เกี่ยวคืออะไร
นี่แล้วก็
ผักชีเหรอ
ขออันนี้นิดนึงกระเทียม ชอบกินได้แล้วครับสูตรเด็ด ไปวันนี้ ครั้งแรกของผมกับสุกี้จินดา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะกินได้สักกี่ไม้
หม้อน้ำซุปมาส่งได้สักพักแล้วครับแต่เอ๊ะนั่งรออยู่ตั้งนานถึงว่าทำไมน้ำซุปไม่เดือดสักทีลืมกดปุ่มไฟครับทุกคน เราต้องเลือกกดปุ่มไฟไประดับแรงสุดก่อนนะครับ กดไปแป๊บเดียวน้ำก็เดือดอย่างรวดเร็วเลยครับ ในขณะที่อาหารก็วิ่งผ่านสายพานมาเยอะแยะมากมาย หิวตาลายจนเลือกไม่ถูกเลยครับตอนนี้ มีเยอะมากจริงๆเลยครับ โดยเฉพาะลูกชิ้นมีหลายแบบให้เราเลือกเลยครับ อีกทั้งยังมีประเภทเส้น เส้นชนิดต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ ให้เราเลือกกินกันได้ตามใจชอบ รวมถึงสาย healthy ก็มีนะครับ ผักและเห็ดนานาชนิดเลยครับ จนไม่รู้จะหยิบอันไหนก่อนดี แต่ก่อนอื่นที่อยากจะแนะนำคืออันนี้เลยครับ เครื่องดื่ม หวังเล่าจี เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่ดับร้อน ดับเผ็ด ได้ดีมากๆเลยครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องวัฒนธรรมการกินชาบู เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้รู้ครับ ว่าชาบูคืออะไรมีที่มาอย่างไร ชาบูคืออาหารประเภทหนึ่งในการกินอาหารหม้อไฟของประเทศญี่ปุ่น และประเทศอื่นๆ คล้ายกับการกินสุกี้ยากิแต่รสชาติจะจืดกว่า และวิธีปรุงจะแตกต่างกันครับ หากในบ้านเรานั้น การที่เราพูดถึงชาบู หลายๆ คนคงจะนึกถึงเนื้อสไลด์บางๆ แต่ในปัจจุบันนี้มีความหลากหลายในการสรรหาเนื้อต่างๆ เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลากุ้งและลูกชิ้นต่างๆครับ และวัฒนธรรมการกินชาบูหม่าล่า คาดว่าน่าจะเกิดจากการดัดแปลง สูตรการกินชาบู มาจากประเทศจีนนั่นเองครับ ตอนนี้น้ำซุปเดือดมากแล้ว ผมขอลองชิมน้ำซุปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปกันก่อนนะครับเปล่าๆว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ซุปกระดูก กลมกล่อมดีจืดๆเค็ม
สรุปจืดหรือเค็มกันแน่
ๆจืดๆเค็มๆอ่ะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรวะ
เผ็ดๆเผ็ดๆจืดๆแต่ก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
สรุปแล้วน้ำซุปกระดูกหมู รสชาติเค็มๆนิดหน่อยครับ ส่วนน้ำซุปหม่าล่าก็ให้รสชาติเผ็ด แต่ไม่ถึงกับเผ็ดมาก มันเหมือนจะค่อยๆสะสมความเผ็ดไปเรื่อยๆครับ แต่บวกกับความร้อนของน้ำซุปแล้ว เล่นซะเหงื่อแตกอยู่เหมือนกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลูดทุกอย่างลงไปในหม้อ ต้มไว้จนเดือด และสุกพร้อมทานแล้วครับ เนื้อหมูที่ใส่ลงไปสุกนุ่มกำลังดี กำลังร้อนๆเลยครับ บวกกับน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน และผสมสูตรพิเศษของตัวเองลงไป รสชาติบอกเลยว่า อร่อย อร่อยเลยครับ ฟินสุดๆไปเลย อร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยครับตอนนี้ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนสะใจแบบสุดๆไปเลย ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการมากินนะครับ ด้วยวัตถุดิบและราคาพอไปด้วยกันได้ครับ ผมว่ามันตอบโจทย์เราในยุคสมัยเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เพราะมีคนที่ชอบกินชาบู หรือกินซุกี้ไม่น้อยเลยนะครับ ที่อยากมากินแบบนี้บ่อยๆ นี่ดูครับทุกคน เบคอน เบคอน ลวกในน้ำซุปหม่าล่าร้อนๆคีบขึ้นมาแล้วจิ้มลงไป ในน้ำจิ้มสูตรเด็ดบอกเลยว่าชุ่มฉ่ำกลมกล่อมสุดๆไปเลยครับ
เด็ด อร่อย อืม
อ้อลืมบอกไปครับ เครื่องดื่ม น้ำซุปและน้ำจิ้ม ทางร้านคิดแยกต่างหากนะครับ น้ำซุปคิดที่หม้อละ สี่สิบเก้า บาท ส่วนน้ำจิ้ม สามสิบ บาท เติมได้ไม่อั้นเลยครับ กินกินไปก็เริ่มร้อนๆเผ็ดๆครับ ดื่มเครื่องดื่มดับร้อนดับเผ็ดตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ และนี่ครับที่ผมกำลังเขี่ยๆลงหม้ออยู่นี้ มันคือหมูสไลด์ ถ้าเป็นถาดสีขาวๆแบบนี้ จะถาดละ ห้าสิบ บาทครับ
น้ำจับเลี้ยงครับทุกคน อร่อยมากอันนี้ ชอบชอบกินอันนี้มาก เย็นชื่นใจ มันแก้เผ็ดได้ดีมากเลย
ไม่เหงื่อแตกเลยนะครับ
เผ็ด
ขนาดนั้นเลย
อร่อย ยิ่งผงผงแบบเนี้ย
กินเปล่าๆเลยอ่ะ
อิ่มแล้ววันนี้เดี๋ยวรอดูกันว่ากี่บาท กินไปทั้งหมด ไม่เท่าไหร่หรอก เดือดเขียว
ตอนนี้อิ่มแล้วครับผม ระหว่างรอเรียกพนักงานมาเก็บตังค์ ขอทานแตงโมแก้เผ็ดสักชิ้นก่อนนะครับ
นี่นะครับทุกคนวันนี้กินมาทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท โอเคอยู่คุ้มค่า อร่อยดีครับ มาลองกันดูได้ครับ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงตีสี่ครับ วันๆของผมก็อย่างนี้แหละครับ
อิ่มท้องแล้ว ตอนนี้ง่วงมากครับทุกคน ขอตัวกลับบ้านไปนอนก่อนนะครับ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง Boy Next Day เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.